ครับ สวัสดีครับ นี่มาพ้อกับสไตล์ธนากรนะครับเนาะ เอ่อ ได้ยินข่าวว่าเขาถืก หวยทั้งลาวทั้ง เอ่อ ฮานอย ถืกหลายงวดแล้วครับเนี่ยวันนี้เขาก็มาเอ่อเบิ่งเลขวันที่วันที่หนึ่งเนี่ยครับ เอ่อมาเบิ่งว่าเพิ่นจุดได้ตัวใดนะครับเนาะ อยู่เอ่อ วัด ของบ้านหวาน เดี๋ยวเรามาเบิ่งเพิ่น ได้ชุดใหม่แล้วครับ ได้ชุดใหม่เพิ่นมาถวายใหม่ ก็ลองไปเบิ่งนำกันนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นตะ ไม้ตะเคียนนะครับเนาะไม้ตะเคียนที่เพิ่นโชคหมานครับ <coughs> นี่ก็ชุดใหม่ครับเนี่ย ชุดใหม่ครับ ที่เพิ่นเอามาให้นะครับเนาะ เพิ่นจุดธูปแล้วแล้วครับเนี่ยจุดธูปเนาะ จุดธูป ไม่เห็นตัวใดแน่ ครับ มันหนึ่งหาสี่วะ นะครับนะ นี่ครับ ถึงหนึ่งครับ มันมันแตกครับ มันแตกเลขราง มันแตกเลขเลขราง ครับ แต่ว่าหาเห็นอยู่ครับซี่ผมว่าซี่มันบ่นะหนึ่งหาซี่บ่ครับ หนึ่งหาซี่ครับ นี่ครับถูก อ่า
สามตัวเต็มใช่ไหม
สามตัวเต็มครับหนึ่งห้าสี่ครับนี่ครับเพิ่นได้โชคหมานสิครับเพิ่นได้สามตัวเลย เมื่อหันเพิ่นได้ตั้ง หลายครับ มันก็เลยให้มาทายเบิ้ง ก็ จะได้โชคหมานนำกันนะครับนี่ครับ นี่ก็ของพวกเอ่อ เส้นไหวเพิ่นเนาะที่เพิ่นถือครับ นี่เพิ่นก็มาถวายเสมอครับ เพราะว่าให้เพิ่นให้เพิ่นให้โชคให้หมานครับ เพิ่นให้ให้ให้อีหลีครับเนี่ยลองพิจารณาเบิ่งครับเนาะ เพราะว่า <coughs> เลข ไม้แป้น ตะเคียนครับ เห็นนะครับเนาะเอา เห็นกันเต็มๆนะครับอ่าให้เบิ่งใกล้ๆครับ นี่ครับ ชัดดีครับเนี่ยอย่างชัดเลยครับ นะครับเนาะ ให้เบิ่งเอาพิจารณาเอานะครับ นี่ครับ อาจารย์ว่าเลขซี่ว่าซั่นครับ อาจารย์ว่าเลขซี่เลขข้างล่าง เลขซี่นะครับเนาะ หนึ่งห้าสี่ ลองลองเบิ่งเด้อครับเด้อ อันนี้ก็เป็นเอ่อ ตะเคียนที่เพิ่นมาเอาครับเนี่ย เพิ่นมาเอานะครับเนาะ พ่อตาเพิ่นจะให้โชคให้ลาภ ครับ เบิ่งเอานะครับเนาะ บ่เห็นตัวใดก็ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับ โอ้ยเนาะ เลขหยังเนาะครับเนี่ยเลขสี่เนาะครับเนาะ นี่เลขหกเลยครับเนี่ย เบิ่งเอาครับเลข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 อะไรเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ อันนี้คือให้ ให้แฟนคลับเบิ่งเต็มๆเนาะครับเนาะ นี่ครับ เห็นไหมครับเห็นเพื่อนครับผมว่า สี่หกห้าว่ะ สี่หกห้า สี่แปดหก ก็ได้ครับ ตาไผตามันเนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับเนี่ย นี่เบิ่งเอาครับนี่นี่เลขนี่ครับอันนี้ก็แมน อันนี้ก็แมนครับเนี่ยแปดป่ะเนี่ย อันนี้หกเลยครับเนี่ย สี่แปดหก สี่แปดหก นะครับเนาะ เบิ่งเอาครับ ตะเคียน นะครับเนาะ เบิ่งอีกเทียนึงมันจะเห็นเนาะครับ เห็นไหมครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ พี่น้องสุขุสุคน นี่ครับ สี่แปดหกครับ สี่แปดหกเต็มๆแล้วนะครับเนาะ นี่ครับนี่เบิ่งเอาครับ สี่แปดหก สี่แปด หกครับโอ้ยงามครับจ้ะ สี่แปดหกนะครับ ให้เบิ่งเอา ครับผมอันนี้ เจ้าแม่ตะเคียนมันไหนะครับเนาะ แล้วก็นี่ธูป ธูปที่เพิ่นนี่นะครับ จุด นี่ครับ หนึ่งห้าสี่ หนึ่งห้าสี่นะครับเนาะ นี่ลองเบิ่ง ลองมานะครับเด้อ ว่ามันจะ ได้แบบไหนนะครับเนาะ คือเพิ่นมาขอแล้วครับเพิ่นมาขอ เพิ่นมาขอรางวัลที่หนึ่งครับ นี่ครับ ผมมาว่าท่านครับเอ่อ ผมเพิ่งมาเบิ่งเอ่อ บ่ายสามเนี่ยนะครับผมมาฮอดก็จะ สี่โมงแล้วครับ ผมฟ้ามาครับบ่ปานนั้นกับบ่ทันเพิ่นนะครับเนาะ เพิ่นมาทำพิธีอยู่นี่แหละครับ ขอพรรษา อยู่วัด วัดใหม่อัมพวันนะครับเนาะ อยู่ลำปลายมาศ ตำบลโคกสะอาดนะครับ <coughs> ให้เบิ่งเต็มๆนะครับเนี่ยอ่าเบิ่งคักๆ เบิ่งเอาครับ นี่นะครับเนาะ พี่น้องทั้งหลาย อันนี้คือลมแล้วครับเนี่ย หนึ่งห้าสี่ครับ งามครับครับงามครับ นะครับเนาะ เจ้าแม่ครับเจ้าแม่ต่อ เพิ่งเจ้าแม่นะครับเนาะ นี่ครับเจ้าแม่ นะครับ เบิ่งอีกทีนึงก็ได้ครับ นี่ครับ สี่แปดโอ้ยังชัดเลยครับ สี่แปดหก หรือสี่แปดห้า สี่แปดหกละครับ สี่แปดหก โอ้งามครับ เออ สุดยอดครับ เบิ่งเอานะครับเด้อนี่ครับ แล้วแต่ เอ่อบุญวาสนาไผบุญวาสนามันนะครับเนาะ ก็ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ฝากไว้ที่นี้นะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สไตล์ธนากรเด้อครับเด้อ จิบ่ได้พลาดคลิปเอ่อใหม่ๆที่สไตล์ธนากรเฮ็ดมาเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับเนาะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเด้อกดกระดิ่งปั๊บมันจะเด้งขึ้นเลยนะครับผมตอนเวลาผมเฮ็ดคลิปใหม่เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ